สถานการณ์เป็นรองที่สองเรารอไกลๆแบบนี้ต้องทำยังไงมันคงปล่อยไปไม่ได้แล้ว
สวัสดีครับคชาครับวันนี้ก็มาถ่าย MV ครับสำหรับซิงเกิลล่าสุดฮะชื่อเพลงว่าสถานการณ์เป็นรองนะครับผม พูดถึงเพลงเพลงนี้ก็ได้พี่แม็กซ์สรันครับเจ้าเก่าคนเดิมนะฮะมา produce ให้นะฮะแล้วก็เขียนเพลงนี้ให้ด้วยครับผม เนื้อหาของเพลงเพลงนี้นะฮะจะเป็นเรื่องราวของ เขาเรียกว่าการที่แอบชอบอีกแล้วแหละคงจะไม่พ้นเนื้อหาเดิมๆเหมือนเพลงเดิมๆที่ของผมเคยมีนะฮะแต่จะเป็นแอบชอบรูปแบบไหนประมาณไหนแล้วทำไมถึงเป็นรองต้องติดตามครับรอชมด้วยฮะใน MV ด้วยนะครับ
อย่างเนื้อหาเพลงที่พี่แม็กแต่งก็คือมาจากการลักษณะการเตะบอลของคชา
ใช่พี่แม็กซ์ออกมาเล่าให้ฟังว่า เพลงนี้มีแรงบันดาลใจมาจากลักษณะการเตะฟุตบอลตอนที่ได้เตะฟุตบอลกับพี่แม็กกันแม็กก็บอกว่าตอนที่คชาเล่นตอนยังไม่มีคนอื่นเข้ามานะคชาจะดูแบบ เก่งกล้าสามารถมากเลยแต่พอมีพี่ๆคนอื่นๆเข้ามาที่เขาเก่งๆผมก็จะเริ่มตัวเล็กลงหดลงหดลงหดลงเรื่อยๆคือแบบเฮ้ยเริ่มเป็นรองก็แล้วว่ะแต่ละคนเก่งๆมาเลยพี่แม็กก็ได้ไอเดียจากตรงนี้แหละครับผมก็แปลกใจที่แม็กเอามาทำได้เป็นเพลงได้ฮะ
แล้วอย่าง MV นี้ก็ชวนเพื่อนๆมาถ่าย MV ด้วย
ใช่ครับผมเป็น ชวนเบนจามินนะฮะชวนน้ำแข็งชวนพี่กรีนนะครับชวนเจมส์มาเป็นเขาเรียกว่าเป็นแก๊งที่แบบคอย ช่วยเหลือตัวเอกในเรื่องนี้ ฝากด้วยนะครับสำหรับซิงเกิลใหม่ฮะทั้ง MV ด้วยแล้วก็ตัวเพลงด้วยนะครับสำหรับสถานการณ์เป็นรองฮะช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ได้ฟังกันแน่นอนได้ชมด้วยนะครับ
สถานการณ์เป็นรองที่สองเรารอไกลๆแบบนี้ต้องทำยังไงมันคงปล่อยไปไม่ได้แล้วเก็บความรักเอาไว้คงไม่แคล้วต้องเสียเธอให้เขาไป สถานการณ์เป็นรองสมองต้องทำงานไวแอบรักไม่ช่วยอะไรคงเหงาต่อไปแน่ๆแล้วไม่อยากเป็นคนรักที่ปลายเท้าต้องหาแนวสารภาพรักเธอ
Action.
เธอคุยกับเขาไม่ดีนะ เขากับเธอภาพนี้แบบนี้ฉันทนมองดูไม่ไหว เธอคงจะมองที่ตาฉันไม่ไว้ใจแค่ยิ้มที่เธอให้เขาทำให้น่าไว้ใจ สถานการณ์รองที่สองรอไกลแบบนี้ต้องทำยังไงมันคงปล่อยไปไม่ได้แล้วเก็บความรักเอาไว้คงไม่แคล้วต้องเสียเธอให้เขาไป สถานการณ์รองสมองทำงานไวแอบรักไม่ช่วยอะไรคงเหงาต่อไปแน่ๆแล้วไม่อยากเป็นคนรัก ที่ปลายเท้าต้องหาแนวสารภาพรักเธอ
แล้วถ่ายต้องเฟดเปล่าไว้หน่อย ก็ต้องดันเข้าไปอย่างนี้เนาะ มัน หน้าเหมือนเขาจะคืนแล้วก็เฮ้ย โอเค พอเพื่อนเริ่มมันดันเยอะเริ่ม คลี่คลายเริ่มแบบปล่อยตัวเริ่มปล่อยตัว เริ่ม
สถานการณ์เป็นรองที่สองเรารอไกลๆแบบนี้ต้องทำยังไงมันคงปล่อยไปไม่ได้แล้วเก็บความรักเอาไว้คงไม่แคล้วต้องเสียเธอให้เขาไป สถานการณ์เป็นรองสมองต้องทำงานไวแอบรักไม่ช่วยอะไรคงเหงาต่อไปแน่ๆแล้วไม่อยากเป็นคนรักที่ปลายเท้าต้องหาแนวสารภาพรักเธอ ถึงเขาจะมาทีหลังแต่ฉันก็ไม่วางใจ ยิ้มที่เธอให้เขามันไม่น่าไว้ใจ สถานการณ์เป็นรองที่สองเรารอไกลๆแบบนี้ต้องทำยังไงมันคงปล่อยไปไม่ได้แล้วเก็บสถานการณ์เป็นรองที่สองเรารอไกลๆแบบนี้ต้องทำยังไงมันคงปล่อยไปไม่ได้แล้วเก็บความรักเอาไว้คงไม่แคล้วต้องเสียเธอให้เขาไป สถานการณ์เป็นรองสมองต้องทำงานไวแอบรักไม่ช่วยอะไรคงเหงาต่อไปแน่ๆแล้วไม่อยากเป็นคนรักที่ปลายเท้าต้องหาแนวสารภาพรักเธอ ถึงเขาจะมาทีหลังแต่ฉันก็ไม่วางใจ ยิ้มที่เธอให้เขามันไม่น่าไว้ใจ สถานการณ์เป็นรองที่สองเรารอไกลๆแบบนี้ต้องทำยังไงมันคงปล่อยไปไม่ได้แล้วเก็บความรักสถานการณ์เป็นรองที่สองเรารอไกลๆแบบนี้ต้องทำยังไงมันคงปล่อยไปไม่ได้แล้วเก็บความรักเอาไว้คงไม่แคล้วต้องเสียเธอให้เขาไป สถานการณ์เป็นรองสมองต้องทำงานไวแอบรักไม่ช่วยอะไรคงเหง ต่อไปแน่แล้วไม่อยากเป็นคนรักที่ปลายเท้าต้องหาแนวสารภาพรักเธอ ถึงเขาจะมาทีหลังแต่ฉันก็ไม่วางใจ ยิ้มที่เธอให้เขามันไม่น่าไว้ใจ สถานการณ์เป็นรองสองรอไกลๆแบบนี้ต้องทำยังไงมันคงปล่อยไปไม่ได้แล้วเก็บความรักสถานการณ์เป็นรองที่สองรอไกลๆแบบนี้ต้องทำยังไงมันคงปล่อยไปไม่ได้แล้วเก็บความรักเอาไว้คงไม่แคล้วต้องเสียเธอให้เขาไป สถานการณ์เป็นรองสมองต้องทำงานไวแอบรักไม่ช่วยอะไรคงเหงาต่อไปแน่แล้วไม่อยากเป็นคนรักที่ปลายเท้าต้องหาแนวสารภาพรักเธอ ถึงเขาจะมาทีหลังแต่ฉันก็ไม่วางใจ ยิ้มที่เธอให้เขามันไม่น่าไว้ใจ สถานการณ์เป็นรองสองรอไกลๆแบบนี้ต้องทำยังไงมันคงปล่อยไปไม่ได้แล้วเก็บความรักสถานการณ์เป็นรองที่สองเรารอไกลๆแบบนี้ต้องทำยังไงมันคงปล่อยไปไม่ได้แล้วเก็บความรักเอาไว้คงไม่แคล้วต้องเสียเธอให้เขาไป สถานการณ์เป็นรองสมองต้องทำงานไวแอบรักไม่ช่วยอะไรคงเหงาต่อไปแน่แล้วไม่อยากเป็นคนรักที่ปลายเท้าต้องหาแนวสารภาพรักเธอ ถึงเขาจะมาทีหลังแต่ฉันก็ไม่วางใจ ยิ้มที่เธอให้เขามันไม่น่าไว้ใจ